พี่เคยทําพระหายบ้างไหมครับหรือโดนขโมยบ้างไหมเคยโดนขโมยเคยทําพระหายเคยทําพระหักเคยมาหมดเลย,ยเราเล่าให้ฟังประสบการณ์หนึ่งผมผมเคยตอนเด็กๆผมเคยเจ๋งบงตั้งแต่เด็กๆนะตอนนั้นเก็บเงินได้ประมาณล้านหนึ่งย้อนหลังไปหลายสิบปีนะผมเก็บเงินได้ประมาณล้านหนึง แล้วผมก็เช่าพระนะเช่าพระเก็บพระซื้อขายหุ้นกันอะไรอย่างเงี้ยก็มีมีเงินมีพระอยู่ส่วนหนึ่งก็ส่วนใหญ่ก็อยู่เป็นพระนั่นแหละนะตอนเด็กๆเลยก็ก็เอาพระเนี่ยไว้ในร้านพระที่สนามพระท่าประจันปกติเนี่ยร้านพระเนี่ยในร้านพระเนี่ยมันก็จะมียามมีนู่นมีนี่อยู่ในเขาเรียกอะไรอ่ะอยู่ในร้านพระในสนามพระท่าประจันถูกไหม อันนี้คือสิ่งที่สําคัญนะพี่ๆที่แบบเริ่มสร้างตัวหรือว่าเริ่มก็จําคําพูดผมไว้ด้วยความที่ผมยังเป็นเด็กอะ่ะผมยังนั่งรถเมย์ขี่มอเตอร์ไซค์นะสมัยก่อนผมก็จะไม่เอาพาักกลับบ้านนี่ประสบการณ์ครั้งนี้เป็นประสบการณ์ที่สําคัญผมเลยนะผมก็จะไม่เอาพาักกลับบ้านพักที่ผมซื้อได้ส่วนใหญ่เช่าได้หุ้นไว้ตกผลึกอยู่อย่างเงี้ยส่วนหนึ่งก็จะไว้ที่ร้านเลย ร้านผมอยู่ริมน้ําท่าพระจันทร์ตอนนั้นเนี่ยถ้าจำไม่ผิดเนี่ยผมยังมีใบแจ้งความอยู่เลยนะยังเก็บไว้นะประมาณสามสิบกว่าปีที่ผ่านมาแจ้งได้ไหมผมผมก็ผมก็เอาพักเก็บไว้นะนั่งรถเมล์กลับบ้าน ก็ส่วนใหญ่ผมผมจะไม่เอากลับเพราะผมจะชอบนอนอยู่ในรถรถปออ,อรถปรับอากาศ<อ>นะเราก็จะนั่งเราก็จะนอนเราก็จะไม่าพาร์กลับเพราะนั้นเราก็ห่วงแหนเรานะตื่นเช้ามาก็มาทำงานปกติก็นั่งรถมาถึงก็มาลงสนามพระก็มาเปิดร้านรับซื้อขายปกติเปิดเข้าไปเนี่ย ฝ้าฝ้าข้างบนเพดานเนี่ยมันก็หล่นลงมาเต็มเลยเราก็เอ๊ะหลังคาร้านเรามันผุแล้วหรอวะเนี่ยฝ้าหล่นลงมาเพียบเลยก็มองเอา้าเมื่อวานเราลืมปิดเก๊ะพระด้วยหรอวะเนี่ยเก๊ะพระเปิดทุกบานเลยเหลือ,อขึ้นไม่อีกเอา้าหลังคาข้างบนก็เป็นรูเอ้ย แปกๆลมันไม่ใช่เลยเว้ยพวกงัดเอาพ้าออกไปหมดเลยงัดจากหลังคาลงมาเขาไม่ได้ตัดประตูนะเขางัดจากหลังคาลงมาแล้วก็เอาดวงใจของผมไปหมดเลยยังมีเหลือไว้ให้บ้างไหมคะเหลือองละสามร้อยร้อยหนึ่งมั่งแ่งหมดตูดเลยโธ่หนึ่งในนั้นนะพี่พี่จำผมไว้นะ มีพระอยู่หนึ่งองค์ที่ผมหวงแหนมากแล้วก็ยังนึกอยู่ในใจและยังจําได้อยู่ทุกวันนี้ถ้าออกมาผมก็จําได้หนึ่งในนั้นมีขุดสะใหญ่หนึ่งองค์ผมซื้อในราคา180,000ื่นบาทในสมัยนั้นหุ้นกันกห่าเจ็กมามีคนต่อหนึ่งแสดหมืห้าพันเราก็นึกในใจโอ้โหลงทุนตั้องแสนแปดแม่งให้กำไรห้าพันกูไม่ขายหรอก เกงได้อันตรธานไปในครั้งนั้นนี่คือที่มาของคำว่าขายดีกว่าหายเท่าวันนั้นขายไปได้เงินก่อแล้วเท่าวันนั้นแสนปห้ายังอยู่ในมือเราเนึกอยู่ในใจมาโถเอ้ยกู ขายดีกว่าแม่งหายไปเลยเฉยเลยขายดีกว่าหายจริงๆนะนี่คือที่มาของคำว่าขายดีกว่าหายจำผมเอาไว้พี่ๆจำผมเอาไว้นะโอ้โหหายไปเลยทัวันนี้ยังไม่เคยยังไม่เคยเห็นโขกมายังไม่เคยเห็นแบบออกมาอยู่ในวงการอ่ะ <S <S ผมว่าคนที่ซื้อไปเนี่ยซื้อไปทั้งล็อตแล้วเก็บไปทั้งล็อตเลย <S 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 ผมรู้คนขโมยนะผมบอกให้ แล้วผมก็รู้คนรับซื้อด้วย,ยผมพูดจริงๆผมพูดจริงๆวันนี้คนที่ขโมยอ่ะก็ติดคุกเรื่องอื่นไปนานมากแหละนะผมก็รู้ว่าเขาติดคุกนะแล้วเขาก็พูดพูดกันออกมาผมก็รู้ผมรู้ด้วยว่าเขาขายใครแต่ผมเองเนี่ยผมก็พูดตรงตรนะต่อหน้าพระทุกองเลยผมอะโหสิกรรมนะผมพูดจริงๆมันเป็นความโง่ของผมที่ผมเนี่ย เก็บพระไว้ในสิ่งที่มันแบบมันไม่รัดกุมเนื้อออกมามันไม่แข็งแรงเพียงพอนะมันไม่ปลอดภัยเพียงพอเพราะฉะนั้นพี่เก็บพระผมไว้ให้ดีเนื้อออกมาเก็บไว้ให้ดีนะแต่ผมบอกให้มันเป็นความทุกข์ที่พี่จะเก็บไว้ทั้งชีวิตของพี่แหละจําคําพูดผมไว้ ไอคนที่ขโมยก็รับกรรมเรื่องอื่นไปเยอะแยะมากมายผมก็รู้สึกว่ามันแย่พอแล้วเพราะมันเลวอะแล้วมันก็ได้รับผลกรรมของมันอยู่แล้วนะผมเองก็หาใหม่ได้แล้วก็พัฒนาตัวเองได้นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องจริงๆที่เกิดในชีวิตผมมีของอีกหลายรายการนะที่จดไว้ก็จําได้หลายๆชิ้นนั่นแหละนะก็ยังมีใบแจ้งความในสมัยนั้นเนะสอนนอ สอน,นอพระพราชวังมองโลกในแง่ดีบอกว่าพระเลือกที่ครับเจ้าของเขาแค่มารับไปดูแลต่อยินดีครับขอบคุณมากครับพี่มองโลกดีรับดีแล้วพี่ที่พี่มองโลกในแง่มุมนั้นนะครับเพราะว่าสบนะครับก็ก็มองโลกในแง่ดีครับนะครับนะก็โชคดีครับนะนี่คือที่มาของคำว่า ขายขายดีกว่าหายจำมาไว้อัน,น้